Step One บทที่ ยี่สิบ สูตร เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และ สามเปอร์เซ็นต์ ของเดล คาเวิร์ด เดล คาเวิร์ด เป็นนักเขียนและนักอบรมสมาชิกธุรกิจเครือข่าย ซึ่งกำลังได้รับความนิยมในอเมริกาขณะนี้ เขาแยกคนในธุรกิจเครือข่ายออกเป็น สาม กลุ่ม คือกลุ่ม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และ สามเปอร์เซ็นต์ กลุ่มแรก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่คนกลุ่มนี้จะไม่สมัครสมาชิก เพราะไม่ยอมจ่ายเงินค่าสมาชิก ลึกๆแล้วเขารู้ว่าถึงเขาสมัครเขาก็จะไม่ประสบความสำเร็จอยู่ดี สำหรับบางรายที่สมัครจะทำในลักษณะลองดู หากไม่ประสบความสำเร็จใน หนึ่งถึงสอง เดือนก็จะหาเรื่องโทษสิ่งต่างๆรอบๆตัวแล้วก็เลิกธุรกิจทันที คนเหล่านี้จะอยู่ในเครือข่ายของท่านสั้นมาก ไม่มีความพยายาม ทำงานน้อยมาก เลิกล้มความตั้งใจ โทษผู้แนะนำและหันกลับไปซื้อลอตเตอรี่หวังรวยโดยไม่ต้องทำงาน ในการทำธุรกิจเครือข่ายท่านต้องเข้าใจลักษณะของธุรกิจและคน ในเมื่อคนส่วนใหญ่ในธุรกิจหรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นคนประเภทที่ไม่มีทางประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายหรือธุรกิจใดๆ ก็แล้วแต่ ท่านจะคลุกคลีอยู่กับผู้ไม่ประสบความสำเร็จเป็นส่วนใหญ่ เสียงต่อว่าย่อมมีมากกว่าเสียงชม เพราะปริมาณของคนเหล่านี้แหละจะทำให้ท่านท้อถอยและคล้อยตาม หากท่านยอมจำนนท่านก็จะอยู่ในคนกลุ่ม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ เป็นเรื่องแปลกที่บริษัทธุรกิจเครือข่ายต่างๆ พยายามมุ่งเน้นการรับสมัครสมาชิกประเภทนี้เข้าสู่องค์กร การชักชวนคนในลักษณะที่ว่าอยู่เฉยๆ ไม่ต้องทำงาน ไม่ต้องรักษายอดแล้วจะได้เงินมโหฬาร หากวิธีการพูดแบบนี้เป็นวิธีการพูดของท่าน โปรดระลึกไว้ว่าท่านกำลังควานหาคนกลุ่ม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี้โดยตรง อีกกลุ่มคือ สามเปอร์เซ็นต์ นี้เป็นผู้ที่มีความสามารถเป็นเลิศ มักจะพัฒนาตนเองไปจนถึงขั้นเป็นนักเขียน เป็นผู้อบรมในธุรกิจเครือข่าย สามเปอร์เซ็นต์ นี้จะออกแบบวิธีอบรมสำหรับคนในระดับเดียวกัน โดยไม่เข้าใจว่าคนส่วนใหญ่คิดอย่างไร เพราะคิดว่าทุกคนคิดเหมือนเขาหมด และสามารถพัฒนาได้ในลักษณะเช่นเดียวกับเขา สามเปอร์เซ็นต์ นี้จะสามารถสร้างเครือข่ายได้อย่างรวดเร็ว โดยอาศัยความสามารถส่วนตัว สามเปอร์เซ็นต์ นี้จะมีมนุษยสัมพันธ์ดี และมีวิธีการสร้างเครือข่ายที่ไม่สามารถเลียนแบบได้ สามเปอร์เซ็นต์ นี้มักจะมีความสามารถในการบริหาร แต่ในลักษณะนายจ้างและลูกจ้างมากกว่าครูกับนักเรียน สามเปอร์เซ็นต์ นี้ทำงานหนักและสร้างความสำเร็จให้กับตัวเอง และจะคิดว่าคำตอบอยู่ที่การทำงานให้หนักขึ้น โดยไม่เข้าใจความสำคัญของการถ่ายสำเนา ซึ่งสามารถใช้ได้กับคนหมู่มาก สามเปอร์เซ็นต์ นี้มักเป็นคนที่มีความจริงใจและสามารถรวมคนได้จำนวนมาก ปัญหาของคนกลุ่มนี้คือวิธีการทำงานของเขาจะถูกลอกเลียนแบบได้ด้วยพวก สามเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันเองเท่านั้น ระบบของการถ่ายสำเนาตนเองในคนกลุ่มมากถึงไม่เกิดขึ้น กลุ่มสุดท้าย ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่พวกเราควรจะมองหาและควานหา เป็นบุคคลที่ซื่อสัตย์ สุจริต ทำงานหนัก และที่สำคัญที่สุด พร้อมที่จะเรียนรู้ธุรกิจ พร้อมที่จะเป็นนักเรียน ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี้พร้อมที่จะประสบความสำเร็จ หากได้รับการชี้แนะ การถ่ายทอดความรู้และการสนับสนุนจากท่าน เมื่อท่านมีคน ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เข้าสู่เครือข่าย จงให้เวลาแก่เขาอย่างเต็มที่ แนะนำวิธีขายปลีก แนะนำวิธีเสนอธุรกิจ และแนวทางในการพัฒนาตนเองในธุรกิจ ให้กำลังใจและสนับสนุนเขาให้เต็มที่ เขาจะเป็นนักเรียนที่ดีของท่าน และท่านมีหน้าที่จะต้องนำพาเขาสู่ความสำเร็จให้ได้ โอกาสในการที่ท่านจะเจอ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นมีมาก เมื่อเราทราบว่าเขาจะทำธุรกิจได้ไม่นาน ก็อย่าไปเสียเวลาพัฒนาเขาให้เปล่าประโยชน์ รีบค้นหาว่าเขารู้จักใคร และรีบช่วยเขาแนะนำคนเหล่านั้นเข้าสู่ธุรกิจ โอกาสที่คนเหล่านั้นจะประสบความสำเร็จนั้นมีน้อย แต่โอกาสที่เขาจะรู้จักพวก ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั้นมีมาก ท่านจะมีพวก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าสู่เครือข่ายและจากไปเรื่อยๆตลอดเวลา อย่าไปเสียดาย อย่าพยายามดันเชือก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บางคนจะนำพวก ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เข้ามา แต่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บางคนอาจกลายเป็นพวก ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ หากท่านมีระบบในการถ่ายทอดที่สามารถเลียนแบบได้ที่ดี